ลำดับในการทานอาหารสำคัญต่อสุขภาพของผู้สูงวัยได้อย่างไร ตามชมกันเลยค่ะ รูปแบบเดิมในการทานอาหาร จะทานผลไม้เป็นการปิดท้าย ในมุมมองของศาสตร์ทางเลือก จะแนะนำให้ทานผลไม้ฤทธิ์เย็นก่อนเป็นอันดับแรก อาหารที่เหมาะกับผู้สูงวัย ควรปรุงอาหารให้เปื่อยนุ่ม ง่ายต่อการเคี้ยวและการย่อย จัดแต่งอาหารให้มีสีสันที่น่ารับประทาน แม่เริ่มต้นด้วยการทานผลไม้ฤทธิ์เย็นก่อน วันนี้มีชมพู่ พุทรานมสด และแอปเปิลเอนวี่ ได้เตรียมผลไม้เป็นชิ้นเล็กเพื่อง่ายต่อการกิน ผลไม้ฤทธิ์เย็น ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยคลายความร้อน ทำให้รู้สึกสบายตัว หลังทานผลไม้จะเว้นช่วง สิบถึงสามสิบ นาที ก่อนทานอาหารจานหลัก อาหารจานหลักให้แม่ทานซุปแกงถั่วดาน เป็นแหล่งโปรตีน ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง หลังทานซุปแกงถั่วดานแล้ว ตามด้วยอาหารจานหลัก วันนี้ได้เตรียม ข้าวกล้องหอมมะลิ อุดมไปด้วยวิตามินบีรวม ปลาเก๋านึ่ง เป็นโปรตีนย่อยง่าย มีไขมันต่ำ มีวิตามินอีและโอเมก้า ไข่ต้ม เน้นเฉพาะไข่ขาว บรอกโคลีลวก มีวิตามินซีและแคลเซียมสูง เพิ่มกากใย มื้อนี้พิเศษ โรยด้วยผงผักแคล ที่มีประโยชน์มาก มีสารอาหารสูง ไขมันเป็นศูนย์ ดีต่อระบบย่อยอาหาร ลำดับสุดท้ายคือการให้ดื่มน้ำ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้น้ำย่อยสามารถดูดซึมอาหารได้อย่างเต็มที่ค่ะ เคล็ดลับในการทานอาหาร ให้ทานอาหารฤทธิ์เย็นและย่อยง่าย ก่อนทานอาหารฤทธิ์ร้อนและย่อยยาก เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบทุกอย่างจากอาหารที่เราทาน สรุปลำดับในการทานอาหารของแม่ เริ่มต้นด้วยผลไม้ฤทธิ์เย็น เว้นช่วง สิบถึงสามสิบ นาที ตามด้วยอาหารจานหลัก ซึ่งมีซุปแกงถั่วดานและข้าว เว้นช่วงไว้หนึ่งชั่วโมง ดื่มน้ำตามเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
เราทำให้
สูงวัย
เราให้
ถ้าท่านใดมีคำถามที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีประสบการณ์ในการทานอาหารที่อยากแบ่งปัน เชิญแลกเปลี่ยนได้ ขอบคุณค่ะ